ครับอะไรที่มันยากที่สุดเอ่ย
ค่ะ ค่ะจ๋ามองว่าการที่ต้องถ่ายทอดอารมณ์ถ่ายทอดความรู้สึกที่เราได้รับมาจากบทอะค่ะออกไปให้คนดูให้มัน
อือฮึ
get ที่สุดอย่างเงี้ยค่ะชัดเจนที่สุดค่ะ
ด้วยความที่มัน erotic
เออจริงๆมันต้องคุยกันยังไงบ้างอย่างพี่ต๊อบมันมีประสบการณ์มาแล้วเราต้องสอนน้องยังไงบ้าง
มาก
วิธีการสอนน้องเขาจริงๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นการขอโทษขอโพยน้องก่อนทุกครั้งที่เวลาเราจะเข้าฉากร่วมกับน้องเขาเนี่ยเขาจะยกมือไหว้พี่ขออนุญาตนะพี่ขอโทษนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดมีการเกร็งอะไรเงี้ยก็พยายามปล่อยปล่อยไป feel ไหลๆไปเอาเสมือนว่าเราเป็นแฟนกันเราเป็นคู่รักกันพอ cut ปุ๊บทุกอย่างคือจบจะไม่มีอารมณ์ต่อเนื่องจะไม่มีอะไรก็คือจะสอนน้องแบบนี้จะทำด้วยความ
ค่ะ
ทะนุถนอมเขาดีกว่าถ้าเกิดเวลาเข้าฉากแล้วอะครับ
อืม อืมอย่างของเรา erotic ได้แค่ไหน
ๆสำหรับจ๋า ที่บอกทีมงานเข้าไป
limit
limit
คือจริงๆจ๋าอ่านบทมาก่อนแล้วแล้วจ๋าก็จะรู้ว่า limit มันมีแค่ไหน ทางทีมผู้จัดการก็จะบอกจ๋าแล้วว่าพี่ขอแค่นี้จ๋าก็มาพิจารณาว่าโอเคจ๋าทำได้ค่ะประมาณนี้จ๋าก็เลย ไม่ได้มี limit มากกว่านี้ก็จะมีแค่ โอเคขอ save ทีมงานให้นิดนึงนะคะอะไรอย่างเงี้ยที่สำหรับจ๋าที่อยากจะ ตอนถ่ายทำอะค่ะแล้วก็อยากให้จริงๆก็พยายามตั้งใจ
อืม
ให้ ตอนเข้าคู่กับพี่ต๊อบอย่างเงี้ยให้มัน take น้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะ
ใช่ จะได้ไม่เหนื่อย
ใช่ใช่
จะได้ตัวน้องเนี่ยจะได้ไม่ช้ำแล้วจะได้ไม่เหนื่อยทั้งคู่เพราะว่าการเล่นฉากพวกนี้เนี่ย
อ่ะอย่างพี่ต๊อบ
ผมมองว่าผู้หญิงเขาจะเหนื่อย
คือ take เดียวผ่าน
จะเหนื่อยมากกว่าผู้ชายผู้ชายนี่คือเล่นตามอารมณ์แต่คือผู้หญิงเขาต้องมีการเหมือนแบบเราต้องจับเนื้อต้องตัวเขาด้วยผมรู้สึกว่ามันทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเหนื่อยใจ
อืมอ่ะอย่างพี่ต๊อบ
นะครับ
partner เราเป็นยังไงบ้างเขาช่วย support เรายังไงบ้างกับพวกท่าเพราะว่ามันจะต้อง ท่ามันต้องสวยเป็นหลัก
ก็เรียกได้ว่า พี่ต๊อบเนี่ยมืออาชีพมากๆค่ะก็
<laughs>
<laughs> มืออาชีพในเรา
เออ
มืออาชีพในการก็จริงๆ support จ๋าด้วย
support น้อง save น้อง
คือ ใช่ใช่ก่อนจะเข้าฉากอย่างที่บอกเลยพี่ต๊อบก็จะแบบว่าพี่ขออนุญาตนะอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ พยายามที่จะ สมจริง
สมจริงเพราะว่า
สมจริงให้มากที่สุด
ด้วยความที่ว่าถ้าเกิดเราเข้าอยู่ในโหมดของคำว่าการทำงานแล้ว
ค่ะ
เราก็ต้องพยายามให้เข้าถึงตัวบทละครตัวนั้น
ค่ะ
รู้สึกยังไงก็ต้องให้รู้สึกตามตัวละครตัวนั้นนะครับ
ใช่แล้วมันก็ทำให้จ๋ารู้สึกว่าพอเขาแบบมืออาชีพด้วยแล้วก็แบบ เล่นเต็มที่อ่ะจ๋าก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆก็อินด้วยค่ะมันก็เลย
มันจะทำให้การถ่ายทำเนี่ยค่อนข้างที่จะไปได้เร็ว
ใช่ใช่ค่ะ
อืม ใช่ครับ
อย่างเรื่องนี้ถ้าคนมาดูแล้วเขาจะได้อะไรกลับไปเจนนี่ไอเลิฟยูสำหรับจ๋าที่พอเราอยู่กับมันมาจนมันปิดกล้องจนวันนี้ได้ฉายแล้ว
ค่ะสำหรับตัวจ๋าเองนะคะจ๋ามองว่าการที่วันนี้ถ้าทุกคนเปิดใจมาดูทุกคนก้าวเข้ามาดูจ๋าคิดว่าจะได้แรงบันดาลใจจะได้ เขาเรียกว่า ได้ตัวอย่างที่ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องต่อสู้ คืออย่าจำกัดว่าเป็นผู้หญิงจะต้องแบบโดนทำร้ายโลกใจร้ายแล้ว เราจะต้องนั่งพับเพียบแล้วก็โดนทำซ้ำๆอยู่แบบนั้นจ๋ามองว่า มันจะเป็น inspiration ให้คนที่จะแบบ ลุกขึ้นสู้ได้อะค่ะหลังจาก
ลุกขึ้นสู้นะลุกขึ้นสู้นะครับแต่อย่าฆ่ากันนะครับ จะดีที่สุดนะครับคือดูเรื่องนี้ไว้แล้วก็เหมือนว่าดูเพื่อความบันเทิงแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่ ค่ะ
เข้าใจว่านี่คือเป็นอีกหนึ่งชีวิตอีกหนึ่งมุมมองที่พวกเราสองคนแล้วก็พวกเราทีมงานทุกๆคนเนี่ยตั้งใจแสดงออกมาตั้งใจสร้างสรรค์ออกมาให้แบบว่าทุกคนเนี่ยได้เห็นมุมมองชีวิตของผู้หญิงคนคนหนึ่งที่ต้องมาเจอเรื่องราวบนโล
ใช่ ใช่
กใบนี้ทั้งๆที่เขาเนี่ยอยากจะมีชีวิตที่ดีมีการงานที่ดีมีครอบครัวที่ดีและมีลูกที่น่ารักแต่เผอิญว่ามันไม่สามารถเป็นดังที่คิดได้เพราะโลกนี้มันโหดร้ายมาก
ใช่ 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 ใช่ใช่ ใช่ ใช่อย่าง
จริงๆ
นะครับ
ในหนัง
กังวลไหมครับว่าหนังมันอาจจะไม่ใช่หนังตลาด
มันอาจจะไม่ใช่หนังตลาด
ใช่ค่ะ
มันเป็นหนังเฉพาะกลุ่มอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
มันกังวลกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาไหมหรือว่ายังไงบ้าง
กังวลไหมเหรอครับ ผมไม่กังวลนะเพราะว่าถ้าเกิดเราแสดงออกมาแล้วผลงานออกมาแล้วแล้วเราก็ทำเต็มที่ออกมาแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะต้องกังวล
ใช่แต่ว่ามันก็ชัดเจนในเส้นทางของเรื่องราวของมันอยู่นะคะว่า
เนาะ ใช่
ทำเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วก็จะผ่านมันไปได้ยังไงแล้วก็จบยังไงมันก็ชัดเจนของมันอยู่ค่ะว่า
ใช่
คนดูจะสรุปแล้วก็สุดท้ายแล้วมันก็ได้อะไรกลับไปด้วยค่ะ
ใช่
สุดท้ายให้ฝากหนังเรื่องนี้ค่ะมีฉายเข้าฉายอะไร
อ่ะฝากเลย
ค่ะก็หนังเรื่องนี้นะคะก็มีเข้าฉายพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์ตัว SF เนี่ยค่ะก็ฝากทุกคนมาติดตามมารับชมลองเปิดใจดูนะคะก็เอากลับไป DIY ชีวิตให้เป็นแรงบันดาลใจตัวเองไม่ได้สนับสนุนให้รุนแรงนะคะแต่ว่าให้ดูว่า คนเรามันเปลี่ยนใจได้นะทำให้ตัวเองเข้มแข็งได้นะมีวันข้างหน้าที่ดีรออยู่
อืม ครับผมยังไงต้องขอฝากด้วยนะครับผมอย่าลืมมาดูนะครับกับ Jenny I Love You ครับฝากด้วยจ้ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ